ชี้ดวง ราศีมีน ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยู มูเรื่องความสำเร็จ
มูเรื่องความสำเร็จเนี่ยในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับการเดินทางไกลเดินทางด้วยมูด้วยชาวราศีมีนจะประสบความสำเร็จ 2. ทำบุญด้วยเงินสดนะครับทุกการเดินทางสามารถทำบุญด้วยเงินสดรายทางได้ยิ่งดีนะครับมูกับพระองค์ใหญ่ๆมูกับเทพองค์ใหญ่ๆนะพระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆพระศิวะองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับยกตัวอย่างหรือว่าเทพที่เขาทำไว้แบบองค์ใหญ่ๆอลังการอลังการเนี่ยเข้าไปขอพรไปมูได้เลยนะครับส่วนจะมูเรื่องอะไรขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษไพ่น้องแอนจะบอกครับ
อันดับแรกค่ะ ชาวราศีมีนเรื่องของการงานนะคะ การงานขอพรว่าถ้าเกิดใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายอะไรกับคุณให้คุณเนี่ยเห็นให้เขาปล่อยของมาเลยให้คุณได้เห็นชัดเจนกับอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมีนคนที่จะเพิ่มตำแหน่งเพิ่มรายได้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองขอให้คุณเนี่ยในช่วงนี้คุณทำอะไรก็ราบรื่นแล้วก็สมหวังดังใจค่ะไปเรียนไปขอความรู้อะไรก็ให้ได้ความรู้หรือว่าไป ขอวิชาก็ให้เขาได้แบบปล่อยวิชาอะไรให้คุณได้เต็มที่นะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินตอนนี้ของชาวราศีมีนชาวราศีมีนใครที่ช่วงที่ผ่านมาอดอยากปากแห้งเพราะว่าไพ่เขาบอกนะพอดีพูดตามไพ่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าชาวราศีมีนที่ ขาดรายได้รายได้สภาพคล่องไม่เหมือนเดิมไปขอพรได้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ขอพรแล้วรายได้จะกลับมาดีนะคะกับเรื่องของความรักค่ะความรักชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดนะคะไพ่บอกว่าให้ขอพรเรื่องของเสน่ห์แล้วก็เน้นว่าไปขอพรในช่วงวันที่พระจันทร์เต็มดวงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับพรนั้นๆค่ะมีเกณฑ์ที่เทวดาจะให้พรค่ะ
เรามีน้ำหอมกลิ่นประจำคนธาตุน้ำนะครับชาวราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะครับถ้าสนใจน้ำหอมกลิ่นประจำของคนธาตุน้ำสามารถติดต่อเราได้นะครับและอยากจะเสริมให้กับชาวราศีมีนอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์นะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนในหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้น การที่อยากให้คนมาสนใจอยากให้คนมารักมาเอ็นดูมาเมตตาเนี่ยน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เนี่ยสามารถเสริมให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สำหรับชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้ค่ะแล้วสนใจน้ำหอมมหาหงส์นะคะแอนเปิดไพ่ให้1ใบชาวราศีมีนที่บูชาน้ำหอมมหาหงส์จะช่วยเสริมเรื่องการเลือกทางเลือกที่ดีค่ะเวลาการที่ชาวราศีมีนจะต้องตัดสินใจอะไรนะคะพลังของน้ำหอมหรือว่ากลิ่นของน้ำหอมเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเลือกในสิ่งที่ดีเลือกในทางที่ดีค่ะ